มาดูครับ หลังจากที่ฝนตกไป 2-3 วันติดครับ ยังหัวเชื้อไม่โดนแดดเลย 2-3 วันติดติด ยังใช้ได้ อันนี้หัวเชื้อที่แบ่ง ตักหัวไว้ เดี๋ยวเราค่อยฟื้นคืนชีพมันใหม่ ไอ้พวกนี้ตักใช้ไปเลยครับ 2-3 วันในนี้ยังมีอยู่มุดอยู่ข้างใต้ นี้เห็นจุบยิบจุบยิบอยู่ เห็นไหมนะ ปุ๊บ ไอ้พวกนี้ test ครับ test สูตร มีขึ้นอยู่ นี่บ่อนี้ ตักใช้ไป 2-3 รอบแล้ว เต็มเลยตัวอ้วนๆ บ่อนี้ก็ยังมีอยู่ข้างใต้ ดูก็หมดแล้ว ยังมีอยู่เยอะแยะเลย แล้วก็หมดแล้วซะอีก มองไม่เห็นมีแต่เงา นี่กระป๋องนี้แอบเก็บเชื้อไว้ด้วย กันพลาดกันพลาด วนใช้ได้ทุกวัน